ก่อนที่จะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนึ่งน้อย channel ด้วยนะคะ
หนึ่งน้อย channel มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องโดนัทอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษ โดนัทมาที่ทุ่งสี่เมืองค่ะ โดนัทมาดูงาน แสงศิลป์แห่เทียนพรรษาค่ะ แล้ว มันแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปในงานแสงศิลป์แห่เทียนกันนะคะ เราไปเลยค่ะ คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ทุกคนระหว่างโดนัทเข้าไปในงานอ่ะโดนัทขอแวะหาของกินก่อนนะคะ ไปแล้ว ไส้กรอก นี่เราเจอร้านแล้วเราไปกินเราจะสั่งไส้กรอก กินไส้กรอกมานานแล้ว เอาไส้กรอกค่ะ กี่บาทดี เอา นี่เอากี่บาทดีคะ
จะกินเท่าไหร่อ่ะ40 บาท
เอา40 บาทค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับแม่สองคนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในงานจะพาทุกคนไปดูในงานแบบนี้ ว่าเลยค่ะ ตอนนี้แวะซื้อไส้กรอกก่อนนะคะ เสียงนกเสียงกาแบบเยอะเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เราได้แบงค์ร้อย เราไปขโมยเงินแม่มา ล้อเล่นค่ะ คุณแม่ให้ตังค์มา100ชุบ
พี่เอาขิงให้ด้วยค่ะ นะครับ
ขิงเยอะๆเลย เอ้าอะไรตกใส่หัว วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนแต่ตอนเช้าแบบร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยว ในตอนนี้ นินัทตื่นเต้นอยากเข้าไปมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้หิวก็เลยซื้ออันนี้ไปก่อน เดี๋ยวทุกคนต้องรอก่อนนะคะโดนัทถึงจะพาทุกคนไป รอแป๊บนึง นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้ไส้กรอกมาแล้ว แบบขิงล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนนะคะ ใครที่หิวอยู่ดูคลิปนี้ตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน จะตกค่ะ แต่อย่าพูดว่า ไม่มีน้ำเลย <laughs> ไปค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเราได้น้ำแล้วที่ตั้ง
เอาน้ำเปล่าที่ข้างหลัง
หล่อสีเขียวคู่ใจจ้าไปเข้าไปได้งานกันเลยค่ะ ทุกคนอ่ะอยากเห็นมากเลยใช่ไหมเห็นแต่โดนัทกำลังซื้อของกินอยู่คราวนี้จะได้เห็นของจริงแล้วค่ะไปกันเลยค่ะ เราจะไปตอนนี้เราอยู่ป้ายหน้างานนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปในงานค่ะ ระหว่างเข้าไปก็จะกินไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงงานแล้วนะคะเราไปดูกันค่ะ ทุกคนระหว่างรองานไอ้นี่เนี่ยโดนัทขอกินอันนี้ก่อน ว่ามันอร่อยไหม
เป็นไรคะ หิวเหรอคะ หิวมากไหมคะ
เดี๋ยว โดนัทยังไม่ วันนี้เจอไม่ได้เจอเจ๊แขกแต่เจอขนมร้านขนมครกเจ๊แขกด้วยค่ะแต่ตอนนี้หิวมากเลยไม่รู้จะได้ไปและไม่รู้จะไปไหนต่อ เดี๋ยวเราดูเทียนต่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราจะไปจุดที่สองก็คือต้นโพค่ะ เหมือนไปดูหนังเลยอะ เสียง ต่อไปตอนนี้เราอยู่จุด เราจะไปจุดที่3นะคะ แต่ตอนนี้เรากำลัง หาจุดที่3อยู่ จุดที่2แบบโอ้สวยเวอร์มากเลยค่ะทุกคน แล้วนี่ตรงนี้เขาให้ถ่ายรูปแบบสวยค่ะทุกคน ไปดูตรงนี้กันค่ะ นี่ค่ะทุกคนจุดที่3ดอกบัว สวยที่สุดแล้วค่ะ เราดูอันนี้ดูน่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะบานแน่นอน ใช่ไหม นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูทุกคนไปดูโซนที่เป็นเห็ดนะคะ โซนเห็ดแบบน่ารักตะมูตะมีมากเลยค่ะดูสิคะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ เฮ้ยทุกคนเห็ดตัวนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวไปเดี๋ยวโดนัทจะพา นี่ค่ะทุกคน
ระวังไฟจะดูดตรงนั้นแหละยืน เอามือไม่ล้วงขาเลย
ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู ต้นไม้กันนะคะ ตามมาค่ะ จะพาทุกคนไปดูเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าจุดคือจุดที่เท่าไหร่อะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู เข้าไปได้ไหมอะ เข้าไปได้ใช่ไหม
ไปจับมันดิ
เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะเข้ามาแล้วสวยมาก นี่ค่ะทุกคนสวยมาก เดี๋ยวใครมาแล้วจะติดใจเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวจะพาไปดูห้องในนะคะตามมาค่ะ ทุกคนสวยมากเลย สี่ แล้วเราจะพาอีกจุดหนึ่งสวยมาก นี่ค่ะทุกคนไปดูจุดนั้นไหม
แต่ ฟ้องสา
ใช่ค่ะทุกคนอันนี้สวยมากจะพาไปดู อันนี้จริงๆมีหลายจุดมากเลยค่ะ
ไม่ ว่าเว้น ต้องการน้ำสดใส
นี่ค่ะทุกคนสวยมากเดี๋ยวจะพาไปดูนักร้องนะคะ
เพียงในพริบตา คลื่นรักที่อ่อนสาดมา
ที่ต่อไปโดนัทจะพาทุกคนไปดูที่ศาลหลักเมืองนะคะ เปิดค่ะ นี่คือจุดที่สวยที่สุดที่โดนัทมาค่ะ แต่ว่าอันนี้นะให้เป็นอันดับ3นะคะ มันจะมีจุดหนึ่งที่สวยที่สุดค่ะ ทุกคนลองเดาดูว่าโดนัทชอบ จุดไหนมากกว่า และให้ทุกคนเม้นหรือกดติดตามมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปหาดูอีกเฮ้ยทุกคนอยากไปดูตรงนั้นไปดูกันค่ะตามมาตามมา จะบอกเลยว่าใครมาที่ทุ่งศรีเมืองภายใน วันที่ 21 ถึงวันที่ 31 อ่ะ ก็คือดีมากๆเลยค่ะ แต่ใครมาไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ ดูที่ช่องโดนัทหนึ่งน้อย channel ได้ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะคนมันมีแต่สีม่วง สีหลายสี ชอบมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวโดนัทฝากคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดแชร์ด้วย บ๊ายบาย